A few moments.
ก็มากับเราอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเอาชีวิตรอด 100 วันค่ะ โดยการพัฒนาหมู่บ้านค่ะ หรือว่าสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเองนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือว่าไม่รอดก็ไปดูกันค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องตัดไม้ก่อน ช่วงแรกๆก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะคะทุกคน ก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยช่วงแรกๆ แต่ว่าช่วงหลังๆไม่แน่ใจว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าน่าเบื่อหรือว่า ไม่น่าเบื่อนะทุกคน ก็คือแบบ เราอะก็เพิ่งเล่นนะ ก็เพิ่งแบบลง mod เองอะไรแบบนี้ก็ลง mod แค่หนึ่ง mod ค่ะ เพราะ mod อื่นๆเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยค่ะ ไม่รู้ทำไมอะเป็น Minecraft ไม่แท้นะทุกคน ซึ่งเราก็แบบแอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะทุกคน เรากลัวว่าทุกคนจะไม่สนุกก็เลยแบบพยายามแล้วก็ได้เท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าพยายามมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะพยายามมากขึ้นค่ะ แล้วก็ปรับปรุงด้วย ถ้ามีอะไรให้ปรับปรุงก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
Wow.
ต่อไปค่ะก็ อันดับต่อไปก็น่าจะต้องไปฆ่า สัตว์นะทุกคนเพื่อที่จะเอาเนื้อของพวกมันเนี่ยมา กินค่ะ เนื้อวัวอันดับแรกเลยค่ะได้มา3ชิ้นนะจ๊ะ แล้วก็ ตัดต้นไม้นะจ๊ะรอว่างรอจ้ะ แล้วก็นี่ก็ระหว่างรอก็ตัดต้นไม้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน คือวันแรกๆก็ไม่มีอะไรให้ทำมากหรอกค่ะ นอกจากตัดต้นไม้ ลงเหมืองอะไรต่างๆ ซึ่งเราเป็นคนที่กลัวซอมบี้มาก คือแบบ ขับ creeper อะ creeper อะโคตรน่ากลัวเลย ซอมบี้ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกค่ะ คือแบบ อะไรที่เกี่ยวกับ monster นี่ฉันแบบกลัวมากค่ะ skeleton ก็กลัวกลัวไปเลยค่ะ ไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะคะ จะพยายามค่ะ โอเค ก็ต่อไปก็จะมาเดินหาค่ะ เดินไปเฉยๆนะทุกคน ไปทำหาทำเลที่สามารถสร้างบ้าน เอ้ย ไม่ใช่สิ สร้างหมู่บ้านนะคะ เป็นทำเลที่พอเหมาะนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้วเนอะ ก็จะต้อง craft ของก่อนละกันเนาะ ขอ craft เป็นไม้ให้หมดเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ craft เป็น pickaxe นะทุกคน pickaxe ไม้นะทุกคน เอาไว้ขุดหินนะทุกคน พอเราเจอหินนะ โอเคก็ เก็บ โต๊ะ craft แล้วก็มาขุดหินกันค่ะ ตรงนี้ก็เอาไว้ทำเป็นเตาเผาได้นะจ๊ะ
Wow.
โอเคก็ขุดหินไปเรื่อยๆ ตอนแรกอะ spoil นะทุกคน ตอนแรกไม่มี torch ค่ะ ก็เลยมืดนิดนึงนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ ขุดหินต่อค่ะ ขุดเสร็จก็เห็นท้องดูเงยดูท้องฟ้าจะมืดแล้วก็เลยตัดสินใจ ก็เลยเรานะคะก็เลยตัดสินใจขุดถ้ำอุโมงค์ขึ้นมานะคะ เพราะว่าจะได้หนีรอดจากซอมบี้หรือว่าพักในถ้ำหลังนี้นะคะ บอกเลยว่า เกือบตายค่ะ บอกเลยค่ะ เกือบตาย เกือบตายเพราะอะไรก็ไปดูกันค่ะ เพราะว่าจะไม่ spoil แค่นี้นะจ๊ะ แล้วก็สำหรับเราทุกคนก็เอาดินเนี่ยค่ะ มาอุดปากรูไว้นะคะ เพราะว่ากลัวซอมบี้มันจะเข้ามานะจ๊ะ โอเคก็ต่อไปก็จะมาแบบเก็บหินนะคะทุกคนเคลียร์ตัวเองให้ว่าง แล้วก็มาขุดดินนะทุกคนเพื่อที่จะขยายอุโมงค์เราเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ เป็นแค่บ้านชั่วคราวของเราค่ะ ที่พักอาศัยเท่านั้นเอง แล้วก็ระหว่างว่างๆก็ขุดหินค่ะ ไม่มีเตียงก็อย่างนี้แหละนะคะ ทุกคนก็ต้องขุดหินไปก่อน แล้วก็ว่าจะลงถ้ำแต่ก็ใจยังไม่พร้อมค่ะ ก็เลยได้แต่ขุดหินไปก่อนละกันนะ ตื่นเช้ามาจะได้มาตัดต้นไม้นะทุกคนไม่แน่ใจว่าตัดต้นไม้หรือเปล่า โอเค ก็ตั้งโต๊ะ craft ไว้นะคะ แล้วก็มา craft ของนะคะ ก็จะ craft เป็นเตาเผานะทุกคน แล้วก็มาตั้งข้างโต๊ะ craft ค่ะ แล้วระหว่าง craft ก็ craft pickaxe ก็ไม่ใช่ ดาบหินนะคะ เพราะว่าหินเหลือนะ แล้วก็มาย่างเนื้อกินจ้ะ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจะย่างเนื้อกินก็เงี้ยแหละทุกคน โอเคย่างเสร็จแล้วก็เก็บเนื้อก่อนนะทุกคน โอเคเห็ดนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูซิก็ craft pick craft ไม้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ขอเรียกไม้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปดูตรงนู้นสักหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ขุดหินดินก่อนละกันเนาะ แล้วก็ไปดูซิว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง เอ๊ะ ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม แมงมุมค่ะ ซึ่งตอนคลิปก่อนหน้าคลิปก็เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราเป็นคนที่กลัว monster มาก oh my god แมงมุมก็กลัวไหม แมงมุมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ แต่เกือบตายเพราะแมงมุมไปแล้วค่ะ แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นไม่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 เกือบตายไป ทุกคนเกือบตายไปแล้วอ่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะทุกคน โอ้ย เกือบแล้วค่ะ ดีนะคะ ที่เราคว้าดาบไว้ทันค่ะ โอ้ยหัวใจเต้นตึกๆเลยค่ะ โอเค เรากลัวแพ้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อย แบบ เก่งเรื่องการต่อสู้กับซอมบี้หน่อยนะคะทุกคน เหลือแมงมุมอะไรพวกนี้กลัวตายค่ะ โอเค โอเค ก็รอจนกว่าจะเช้านะทุกคน ระหว่างรอก็เดี๋ยวจะมา กินก่อนดีกว่า ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลย ก็เดี๋ยวจะขุดหินไปก่อนละกันเนาะ แต่ก่อนขุดหินก็ขอขุดเป็นพวก เขาเรียกว่าเตาเผากับโต๊ะครับก่อน เพราะว่ามันใกล้จะเช้าแล้วมั้งนะคะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปขุดหินกันต่อค่ะ ระหว่าง ว่างๆก็ขุดหินต่อไปจ้า หินก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ทุกคนสามารถที่จะคราฟเป็นอาวุธหรือว่าเป็นของที่จะต้องใช้ทุกๆครั้งนะคะ ก็การพัฒนาหมู่บ้านนะบอกไปเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่มีนะทุกคนต้องขออภัยจริงๆเลย คือแบบเคยลงแล้วนะทุกคนแต่มันเละมาก เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ แบบ เฮ้ย คือเราก็อยากทำให้ทุกคน สนุกเหมือนกัน แต่ว่าเราทำได้แค่นี้อะทุกคน เพราะว่า เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ลง mod นะ ก็ลง mod ไม่เก่งแล้วก็อีกอย่างค่ะ ไม่รู้เรื่องการลง mod ด้วย แตะไฟล์ยังไง งงเหมือนกันเราใช้เป็น Android นะทุกคน ไม่ใช่ iOS เราใช้เป็น Android ค่ะ ตอนนี้ก็จะมา craft stick ก่อนเลย อุ้ยไม้ stick หรือจำได้แล้ว เมื่อกี้นะคะ ก็เจอถ่านเยอะมาก แล้วก็ craft เป็นท็อตนะทุกคน แล้วก็มาปักนะ ในอุโมงค์หรือว่าถ้ำเนี่ย ขอเรียกว่าอุโมงค์แล้วกันนะ อุโมงค์ของเรานะถ่านเยอะมาก บอกไว้เลยค่ะ ถ่านเยอะมาก เลย แล้วก็ขุดถ่านไปเรื่อยๆจ้ะ โห ถ่านเยอะแบบนี้สิดี ไว้ทำท็อตเยอะๆเลยเวลาเราอะ ก็จะไปหาทำเลที่แบบดีๆนะทุกคนก็จะไปหาทำเลที่ดีๆ ในการสร้างหมู่บ้านของเรานะคะ ก็ขุดถ่านไปเรื่อยๆจ้า ถ่านก็โหเยอะมาก จะขุดหมดไหมเนี่ยฉัน โอเค ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ไม่รู้อะไรละ ขุดไปเรื่อยๆไปเลย โอเค ขุดไปเรื่อยๆ ถ่านเยอะมาก โอ้โห ถ่านจะเยอะไปไหนเนี่ย ขุดไม่ทันแล้วเนี่ย ขุดจน pickaxe พังอ่ะ คิดดูดิ เนี่ย เห็นไหม pickaxe พังแล้วเนี่ย เห็นไหม ขุดจน pickaxe พังเลย โอ้ย โอเค ก็ เราจะไป craft pickaxe เขาเรียกว่า pickaxe หินกันดีกว่า ทนทานกว่า แถมยังขุดเร็วกว่าอีก โอเค ขุดจ้า ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมบนหัวนะจ๊ะ โอเค ขุดตรงนี้ก่อน ขุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะไม่ คือแบบตอนนี้คือแบบก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อหรือเปล่านะทุกคน ก็ทำได้แค่นี้อะทุกคนเดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะ โอเค ขุดด้านบนเพดานของบนหัวเราด้วยนะจ๊ะ ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ขุดไปให้หมด โอเค แล้วก็ขุดขุดขุด หมดหรือยังนะ อ๋อ ยังไม่หมด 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 เหลือตรงนี้อีก โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ หมดหรือยังเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆดีกว่า คือตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ทุกคนก็เลยขุดไปเรื่อยๆ หรือว่าจะมีอีก โอเค มีอีกค่ะทุกคน จะเยอะไปไหนเนี่ยทาน โอ้ย เยอะจนขุดไม่ทันแล้วเนี่ย ปักท็อตไว้หน่อยดีกว่า มืดซะเหลือเกิน โอเค ผัก ก็ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องบ่นนะจ๊ะ โอเค ขุดเสร็จก็ทำอะไรต่อ ขุดอีก ขุด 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 ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าจะเช้าเนี่ยแหละจ้ะ โอเค ขุดไป ขุดต่อไป ขุดต่อไป ก็ทุกคนระหว่างเบื่อๆก็ อาจจะน่าเบื่อไปนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเลย โอเค ขุดต่อไปค่ะ ขุดจ้า คือเราจะมาเล่าให้อะไรฟังนะ คือทีแรกอะว่าจะทำดีไหมอะกลัวทำแล้วไม่มีคนดูอะเพราะว่าสิ่งที่เราทำน่าเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม พอเราลงมดไม่เป็นมันก็เลยน่าเบื่อยังไงล่ะคะทุกคน มันน่าเบื่อไหมอะทุกคน คอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าน่าเบื่อเดี๋ยวจะพัฒนาอีกนะทุกคน โอเค ขุดไปเรื่อยๆจ้ะ ขุดหินไปเรื่อยๆจ้ะ คือแบบตอนนี้คือบอกว่าละหินเต็มตัวแน่นอนจ้ะ ขุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ขุดไป แล้วก็จนกว่ามันจะเช้านี่แหละค่ะ ก็นานนิดนึงนะคะ ต้องรอต่อไปนะจ๊ะทุกคน นานมาก เมื่อไรจะเช้าเนี่ย หันมาอีกที โอ้โห จะใกล้จะเช้าแล้วจ้ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะเช้าแล้ว นั่นตัวอะไรอะ ตัวอะไรเดินผ่านไปเมื่อกี้อะ ตัวอะไรอะ เฮ้ย เราไม่รู้จริงๆนะมอดนี้อะ มันมีตัวตุ่นหรือเปล่านะ อันนี้เราไม่รู้ เพราะว่าเราเห็นมันเป็น mod สัตว์นะเราก็เลยลงมาเลย เราก็ไม่ได้ดูว่ามีอะไรบ้าง <laughs> หรือจะเป็นลิงไม่รู้ว่าดิ ต่อไปก็ สิ่งต่อไปก็โอ้โหเช้าแล้วค่ะทุกคนเก็บของจ้ะ เก็บของเดินทางต่อไป โอเคฉันเสนอทำไมอุโมงค์สิอ้ายเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าว เกือบไปแล้วไหมล่ะทุกคน